หลังจากพ่ายแพ้ให้กับคุโบมารุและยูกิเดินทางต่อไปด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาฝึกฝนระหว่างทางและมุ่งหน้าสู่ดินแดนลึกลับที่เล่าขานกันว่ามีนักรบผู้แข็งแกร่งอาศัยอยู่ ในขณะที่ทั้งสองเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงกระพือปีกของนกและเสียงฝีเท้าปริศนาดังขึ้นก่อนที่ร่างสีฟ้าจะพุ่งออกมาพร้อมกับเปลวเพลิงลุกโชติช่วง พวกเจ้าเป็นใคร ทำไมจึงบุกรุกเขตแดนของข้า เสียงของเรดังขึ้นมารุชักดาบสายฟ้ายูกิเตรียมพร้อม ทันใดนั้นเรก็พุ่งเข้าโจมตี เจ้ามีพลังที่ดีแต่ยังขาดการฝึกฝน เรกล่าวพร้อมลดอาวุธ ข้าคือเรนักรบแห่งเผ่าจิ้งจอกน้ำเงินหากต้องการพลังมากกว่านี้ตามข้ามา เรพาทั้งสองมาถึงหมู่บ้านจิ้งจอกน้ำเงิน สถานที่เต็มไปด้วยนักรบจิ้งจอกฝึกฝนวิชาต่อสู้ไฟจากโคมลอยส่องสว่าง มารุและยูกิตื่นตะลึง พวกเจ้าต้องแข็งแกร่งขึ้นถ้าหากจะโค่นปีศาจอสูรวัว เรกล่าว จงฝึกฝนพลังของเจ้าแล้วพวกเราจะร่วมต่อสู้ไปด้วยกัน